เหตุเกิดจากการเห็นภาพภาพนี้จากเพจสยามพหุรงค์โดยหนุ่มรัตนะนะคะ เป็นภาพอัญเชิญองค์พระพุทธชินราชจำลองเข้าประดิษฐานยังพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าของเรานั่นเองนะคะ และที่อ่านและรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะ ในวันที่อัญเชิญพระพุทธชินราชนี้ขึ้นประดิษฐานในพระอุโบสถนะคะ รห้าของเรานั้นทรงปิติโสมนัสอย่างยิ่งนะคะ จึงทรงเปลื้องสายสะพายเครื่องราชอิสริยาภรณ์นพรัตนราชวราภรณ์ ซึ่งกำลังทรงอยู่ในขณะนั้นถวายพระพุทธชินราชเป็นพุทธบูชา พอฟังจบตรงนี้นะคะ ก็ยกมือท่วมหัวอนุโมทนาสาธุ และก็ปิติซาบซึ้งมากๆเลยนะคะ รายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่เพจสยามพหุรงค์โดยหนุ่มรัตนะได้เลยนะคะ วันนี้จึงพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวและกราบไหว้ขอพรที่วัดเบญจมบพิตรกันค่ะ ช่วงนี้ต่างชาติเริ่มเข้ามาในประเทศเยอะแล้วนะคะ แต่เราก็ยังคงต้องสวมแมสเพื่อความปลอดภัยเอาไว้อยู่นะ อันนี้คือบริเวณวัดโดยรอบนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็เป็นวันพระด้วย จึงอยากพาทุกคนนะคะ มากราบไหว้ขอพรพระพุทธชินราชองค์จำลองกันนะคะ องค์ดั้งเดิมนะคะ จะอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เรามากราบไหว้ขอพรกันค่ะ รอบพระอุโบสถนะคะ จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆในสมัยต่างๆ รอบพระอุโบสถค่ะ ก็จะเห็นถึงศิลปะนะคะ ผสมผสาน ส่วนด้านหลังของพระอุโบสถจะเป็นพระพุทธมจักร เรามากราบไหว้ขอพรกันค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ วันนี้อากาศไม่ร้อนเลยดีมากๆเลยค่ะ เมื่อเราเดินเข้ามาด้านในนะคะ จะเป็นลานพระศรีมหาโพธิ์นั่นเองนะคะ หรือต้นโพธิ์ก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆโดยรอบเช่นกันนะคะ และมีพระพุทธรูปนั่งอยู่ใต้พระศรีมหาโพธิ์ด้วยค่ะ ด้านหลังสุดนะคะ จะเป็นศาลาร้อยปีปิยมหาราชอนุสรณ์นะคะ เราจะได้กราบไหว้ขอพรองค์รัชกาลที่ห้ากันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกันนะคะ ว่าคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ